ผมถามจริงๆเถอะนะพี่ การที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าขายส้มตำข้างทาง มันดีสำหรับพี่แล้วจริงเหรอ พี่ดูอย่างผมสิ ได้เป็นถึงรองประธานบริษัท
ฉันไม่สนหรอกนะว่าใครจะเป็นอะไรแต่อย่างน้อยฉันก็เลือกทางเดินของฉันได้เอง
พ่อค้าส้มตำ อาชีพนี้เหมาะกับพี่ดีนะ
นี่จ้ะ ขอบคุณนะจ๊ะ
ไก่ย่างไหมครับไก่ย่างไก่ย่างร้อนๆเพิ่งลงจากเตาเลยนะครับ
วันนี้คนน้อยจังเลยนะพี่ปีเตอร์
ไม่เป็นไรนะออม ถึงคนจะน้อยแต่ก็มีมาเรื่อยๆ
เหนื่อยไหมพี่ปีเตอร์ ที่ต้องมาลำบากกับออม
ไม่เหนื่อยเลย แค่พี่ตื่นขึ้นมา แล้วได้เห็นหน้าออม พี่ก็หายเหนื่อยแล้ว
บ้า อ้าว คุณเดี่ยวคุณวา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาทำอะไรแถวนี้เหรอคะ ปกติฉันไม่เคยเห็นพวกคุณมาแถวนี้เลย
ฉันกับพี่เดียวแค่ผ่านมานะคะ
แต่จริงๆฉันก็ไม่ได้อยากผ่านมันตรงนี้หรอก เพราะเดี๋ยวกลิ่นปลาร้า มันจะติดตัวพวกฉัน
นี่เดี๋ยว พูดจาให้มันดีๆหน่อย แค่กลิ่นปลาร้า มันคงไม่ไปติดเสื้อผ้าของนายหรอก
ผมถามจริงๆเถอะนะพี่ การที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าขายส้มตำข้างทาง ชีวิตแบบนี้มันดีสำหรับพี่แล้วจริงเหรอ พี่ดูอย่างผมสิ ได้เป็นถึงรองประธานบริษัท แต่กลับมีพี่ชาย ขายของข้างทางเนี่ยนะ
ฉันไม่สนหรอกนะว่าใครจะเป็นอะไร แต่อย่างน้อย ฉันก็เลือกทางเดินของฉันได้เอง ไม่ต้องไปอยู่ใต้เงาของใคร แล้วก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนด้วย
พ่อค้าส้มตำ อาชีพนี้ เหมาะกับพี่ดีนะ
พี่เดียว
จะเรียกทำไม
เปล่าค่ะ
คุณเดี่ยวคะ พวกเราเลือกทำ ในสิ่งที่ทำแล้วสบายใจ ทำในสิ่งที่พวกเรารัก พวกเราผิดเหรอคะ
เป็นเพราะพี่มีเมียจนๆและคิดน้อยแบบนี้ไง พ่อเขาถึงรักแค่ผม ไม่ได้รักพี่เลย พี่น่าจะเอาผมเป็นตัวอย่างบ้างนะ ได้เมียทั้งสวย ทั้งน่ารัก แถมเก่งอีกต่างหาก
นี่คุณพูดเกินไปหรือเปล่าคะ
หยุด ไม่ใช่เรื่องของเธอ ไม่ต้องยุ่ง
พี่เดียว วาว่าเรารีบกลับกันเถอะค่ะ
ไม่ต้องพูด
ออม
ว่าไงจ๊ะพี่ปีเตอร์
ออมอยากรวยเหมือนคนอื่นไหม
อืม ก็อยากนะจ๊ะ แต่ออมอยากมีความสุขมากกว่า เพราะถ้ารวยแล้วไม่มีความสุข ออมจะรวยไปทำไม พี่ปีเตอร์ฟังนะ พวกเรามีอาชีพขายส้มตำ พวกเราก็มีความสุขได้เหมือนกัน
อืม ก็จริงเนอะ แล้ว
แล้วอะไรเหรอจ๊ะ
ออมอยากมีลูกบ้างไหม
บ้า ถามอะไรตรงนี้เนี่ย น้องดาวก็อยู่
เอ้า ก็พี่อยากมีลูกนี่ <laughs>
ไป ไปเก็บร้านต่อได้แล้ว
นี่ตอบพี่มาก่อนสิ
เก็บร้านต่อเถอะจ้ะ
<laughs>
นี่คือเอกสารที่นายต้องเซ็น
เอกสารรับเงินรายเดือน
ใช่ ฉันให้นายเดือนละหนึ่งหมื่นบาท ฉันจะให้นายอยู่บ้านเฉยๆ โดยไม่ต้องทำอะไร
แบบนี้ก็หมายความว่าพี่เดี่ยวจะโดนปลดออกจากตำแหน่งรองประธาน ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แบบนั้นหรอกจ้ะ แค่ให้พักอยู่บ้านเฉยๆ
คุณเดียวครับ ลองคิดดีๆนะครับ อยู่บ้านเฉยๆ แถมได้เงินเดือน ไม่ดีเหรอครับ
ไม่นะคะพี่เดี่ยว อย่าไปเชื่อเขานะคะ
บริษัทนี้เป็นของคุณพ่อผม แต่คุณแอนเป็นแค่ภรรยาใหม่ แถมไม่ได้จดทะเบียนกัน คุณไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้กับผม
นี่คือเอกสารรักษาการแทนประธานบริษัท ที่คุณพ่อของคุณแต่งตั้งให้คุณแอนเป็น เท่านี้คุณแอนก็สามารถจัดการตำแหน่งต่างๆในบริษัทได้ทั้งหมด จนกว่าจะมีประธานคนใหม่ มารักษาการแทน
ไม่จริง เป็นไปไม่ได้
แต่มันก็เป็นไปแล้วไง แล้วฉันจะใช้สิทธิ์ตัวเอง แต่งตั้งทนายแม็กให้มาเป็นรองประธาน แทนนายด้วย นายลองไปคิดไตร่ตรองดีๆนะ
ทำไมบริษัทของครอบครัวผม ต้องตกไปอยู่ในมือของคนอื่นด้วย
ไม่เป็นไรนะพี่เดียว ต่อให้ทั้งโลกนี้พี่จะไม่เหลือใคร แต่ว่าพี่เดียวยังมีครอบครัวอยู่นะ ว่าจะคอยอยู่ข้างๆพี่เสมอ
ขอบคุณนะวา
นายเรียกฉันมา นายพร้อมจะเซ็นเอกสารแล้วสินะ
ไม่ใช่หรอครับที่ผมเรียกคุณมาก็เพราะจะบอกคุณว่า คุณถูกปลดออกจากตำแหน่งรักษาการแทนคุณพ่อผมแล้วครับ
ไม่จริงครับคุณแอน คุณเดี่ยวเป็นแค่รองประธาน ไม่มีอำนาจที่จะปลดคุณออกได้หรอกครับ
คำสั่งปลด ไม่ได้มาจากรองประธานบริษัทอย่างผมหรอกครับ
ถ้าไม่ได้มาจากนาย แล้วมาจากใคร
ผมเอง
นะพี่ พี่มาช่วยบริษัทของพ่อหน่อยเถอะนะ ตอนนี้ มีแค่พี่คนเดียวที่ช่วยพวกเราได้
ฉันโดนพ่อไล่ออกมาแล้ว ฉันจะไปช่วยนายได้ยังไง
ช่วยได้สิคะพี่ปีเตอร์
ช่วยยังไงล่ะครับ
ก็ใช้สิทธิ์การเป็นลูกชายคนโตและเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งประธานบริษัทจากผู้เป็นบิดา พี่ปีเตอร์จึงเป็นประธานบริษัท ซี วี เอ็ม โดยความชอบธรรมตามกฎหมาย
นี่ทนายแม็กเถียงพวกมันสิ ว่าพวกมันทำแบบนี้ไม่ได้
เถียงไม่ได้หรอกครับเพราะที่เขาพูดมามันคือเรื่องจริงครับ
ฉันไม่น่าเชื่อนายตั้งแต่แรกเลย
เชิญพวกคุณทั้งสองคน ออกไปจากบริษัทผมได้แล้วครับ
ไม่ ฉันจะไม่ไปไหนทั้งนั้น
หรือจะให้ผมเรียกรปภมาลากพวกคุณออกไป
ไปเถอะครับคุณแอนเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่
โอ๊ย ไปก็ได้
ไปเถอะครับ
ฝากไว้ก่อนเถอะ
ผมขอโทษนะครับพี่ ที่เคยพูดจาดูถูก
ไม่เป็นไรหรอก ยังไงเราก็เป็นพี่น้องกันอยู่ดี
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีก